สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เรามาอัปเดตฟู้ดคอร์ทกับขนส่งสาธารณะที่อยู่ชั้นหนึ่งว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้าง เราเดินลงมาจากชั้นสองนะ ก็จะเห็นว่าขวามือสุดจะเป็น Airport Street Food Magic Food Court นะครับ ที่ทุกคนรู้จักกัน เดินเข้าไปก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารนั่งทานในร้านได้เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าก็จะเป็นการนั่งแบบแยกโต๊ะเดี่ยวกัน ไม่ได้นั่งด้วยกันนะครับ ร้านค้าร้านอาหารก็จะมีเปิดทุกร้านนะครับ มีทั้งร้านน้ำ ร้านข้าวราดแกงนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำมีหมด แต่ต้องให้นั่งรับประทานกันแบบห่างๆนะครับ เมนูข้าวเมนูก๋วยเตี๋ยวก็มีทั้งหมดเลยครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ฟู้ดคอร์ทเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ทุกคนสามารถมาใช้บริการได้นะครับ เดินออกจากฟู้ดคอร์ทเราก็จะเจอทางเข้าออกประตูแปดนะ เดี๋ยวเราออกไปทางด้านนอกอาคารทางประตูแปดครับ เพื่อดูบรรยากาศของแท็กซี่ด้านนอก ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าประตูแปดนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น Magic Airport Street Food Food Court ตะกี้ฮะที่เป็นทางเข้า ซึ่งตอนนี้ทางเข้าตรงนี้ยังคงปิดอยู่ แต่ว่าร้านค้าสวัสดิการท่าอากาศยานเปิดให้บริการตามปกตินะครับ ข้างหน้าเป็นช่องทางจอดรถแท็กซี่นะครับ เลนหนึ่งถึงเลนหกสิบสี่ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านมินิมาร์ทแคร์ยูที่เปิดให้บริการอยู่นะครับ จะเห็นว่าช่องทางจอดรถแท็กซี่ค่อนข้างโล่งพอสมควร เพราะว่าผู้โดยสารยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ข้างหน้าจะเป็น Limo Bus นะครับ เป็นรถบัสทางด่วนสายข้าวสารนะครับ เคาน์เตอร์นี้น่าจะปิดให้บริการอยู่นะครับ เห็นว่าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว เต็นท์ข้างหน้าจะเป็นที่นั่งรอรถ shuttle bus ของคนที่จะใช้รถ shuttle bus ฟรีนะครับ มองย้อนกลับมาที่ประตูแปดจะเห็นว่ามีการกั้นพื้นที่เพื่อปรับปรุงอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งรอรถสาย เอส หนึ่ง ซึ่งเข้าเมืองไปสายสนามหลวงครับ ก็ปิดให้บริการเหมือนกันครับ จากที่นั่งก็จะเห็นได้เลยว่าโล่งสุดๆครับ ช่องทางจอดรถแท็กซี่มีไม่เยอะครับ แต่ว่าผู้โดยสารก็มาใช้บริการอยู่เรื่อยๆครับ Electric Taxi วี ไอ พี ปิดให้บริการนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับช่องทางจอดรถแท็กซี่ครับ อาจจะดูโล่งๆหน่อย แต่ว่าก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆจริงๆครับ ช่องทางเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันตกปิดอยู่นะครับ ไปใช้บริการทางทิศตะวันออกได้ครับจะเห็นว่าพี่แท็กซี่ก็มารอให้บริการอยู่ที่เลนของตัวเองเลยนะครับ ผู้โดยสารก็มาใช้บริการอยู่เรื่อยๆครับ แต่ถ้าอยากจองรถได้ไวๆก็สามารถจองแท็กซี่ล่วงหน้าผ่านทางแอป เอ โอ ที ได้นะครับ เนี่ยฮะนี่คือทางเข้าเพื่อเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เปิดให้บริการอยู่นะฮะ ใช้งานไม่ยากครับ มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการให้คำแนะนำอยู่ ก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารมาใช้บริการแท็กซี่อยู่เป็นระยะเหมือนกันครับ เคาน์เตอร์ Electric Taxi วี ไอ พี ปิดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ อย่างที่บอกไป ที่นั่งด้านทิศตะวันออกก็จะมีผู้โดยสารมานั่งรอพอสมควรครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ การเรียกคิวแท็กซี่ครับ จะต้องเข้าไปเรียกที่ช่องทางเรียกคิวแท็กซี่อย่างที่โชว์ไปตอนต้นนะครับ เราก็สามารถเดินเข้าไปเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกได้เลยนะครับ เพราะว่าฝั่งทิศตะวันตกปิดอยู่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ใช้งานไม่ยากครับ เมื่อเรียกแท็กซี่แล้วก็สามารถขึ้นรถแท็กซี่ตามที่เรียกได้เลย ช่องทางแท็กซี่ก็มีเยอะพอสมควรครับ เพียงพอต่อการใช้บริการอยู่ ด้านหน้าประตูสามจะมีการกั้นพื้นที่ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ เดินอาจจะต้องระวังนิดหน่อย เดี๋ยวเราเดินเข้าประตูสามเข้าไปข้างในนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นโถงทางเดินด้านทิศตะวันออกที่อาจจะโล่งไปนิดหน่อย แต่ก็พอมีผู้โดยสารได้เห็นบ้างครับ จะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยลงมาจากชั้นสองเพื่อมาใช้บริการรถสาธารณะพอสมควรเลย ขวามือเป็นประตูสี่นะครับ ยังคงปิดอยู่ ถัดกันก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ เปิดให้บริการอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินทางผ่านโถงห้องน้ำใหญ่นะครับ ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นทิศตะวันตกนะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงห้องน้ำที่ค่อนข้างใหญ่มากครับ จะเห็นว่าผู้โดยสารก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้มีผู้โดยสารมาพอสมควรครับ ถือว่าบรรยากาศเริ่มดีขึ้นเลย เคาน์เตอร์สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวก็ปิดอยู่นะครับ เอ ที ที เอ เนี่ยครับ ผู้โดยสารก็มีให้เห็นประปรายทำให้รู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับ ที่นั่งบริเวณนี้ก็มีผู้โดยสารนั่งอยู่เหมือนกัน เคาน์เตอร์รถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นพัทยาหรือเกาะล้านเกาะช้างต่างๆ ก็ปิดให้บริการทั้งหมดนะครับตอนนี้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของชั้นหนึ่งรถสาธารณะแล้วก็ร้าน Airport Street Food ค่อนข้างดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ